พอจิตมันสลัด วิญญาณขันธ์แล้วสลัดขันธ์ห้าทิ้ง มันก็แปรสภาพไปสู่ความเป็นธาตุ อย่างร่างกายเรานะ ถึงที่สุดแล้วมันก็กลายเป็นธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม บรรจุอยู่ในช่องว่างคืออากาศธาตุ ธาตุดินทุกข์ไหม ธาตุดิน ทุกข์โดยการที่มันแปรสภาพนะแต่ถามว่ามันรู้สึกทุกข์ไหมมันไม่รู้สึกทุกข์ ธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟมันก็ไม่ได้มีสุขมีทุกข์อะไรในตัวของมัน มันแค่ไม่คงที่ แค่แปรสภาพไป วิญญาณธาตุนะ พอสลัดคืนออกไปแล้วมันเป็นธาตุนะ พอถึงทิ้งวิญญาณขันธ์นะ แปรสภาพเป็นวิญญาณธาตุ มันก็พ้นจากทุกข์นะ บางทีท่านก็เรียกธรรมธาตุนะ สภาพจิตซึ่งพ้นเด็ดขาดจากความทุกข์สภาพจิตที่พ้นเด็ดขาดจากตัณหา สภาพจิตที่พ้นเด็ดขาดจากความปรุงแต่ง นั่นแหละคือจิตที่หลุดพ้น เป็นจิตที่สัมผัสพระนิพพาน ตราบใดมีจิตตราบนั้นต้องมีอารมณ์นะ ในจิต ที่มันเป็นวิญญาณธาตุ มันไม่ได้เสพอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบที่เราเคยเสพ ด้วยรูปนามขันธ์ห้า แต่มันเป็นธาตุรู้ขึ้นมานะ อารมณ์ของมันคือพระนิพพาน นิพพานมีลักษณะว่าง ว่างสงบสันติ ไม่มีความปรุงแต่ง ไม่เกิดไม่ดับ จิตที่เข้าไปเห็นตัวนี้นะมันทรงพระนิพพานอยู่เนี่ย มันพ้น ความเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะมันไม่ใช่ขันธ์ ตัวที่เกิดแก่เจ็บตายมันคือตัวขันธ์ห้า แต่ตัวธาตุมันธาตุดินนะ แปรสภาพไปยังไงมันก็ไม่ทุกข์ขึ้นมาอีกแล้ว ไฟ มันก็ไม่มีความทุกข์ขึ้นมาอีกแล้ว ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุนะ มันก็ไม่ตั้งความทุกข์ขึ้นมาอีกแล้ว
วางทั้งกายทั้งจิต โลกนี้จักรวาลนี้มีขึ้นมาได้ เพราะจิตไปรับสัมผัส ถ้าจิตไม่ใช่เราแล้วทั้งจักรวาลมันก็ไม่ใช่เรา จะล้างความเห็นผิด ต่อไปสติปัญญาแก่กล้าขึ้น